ไหน เอาสวยๆเหรอ
เออ
ทาลิปทาลิปยี่ห้ออะไรลิปแดงจัง อะ
อีพอมาก
ทารีปูน
ฮะ
มาก
ไหนยิ้มดิยิ้มดิ
มีวิฟันเนี่ย
ไม่มีฟันเลยบ่
ไม่เองกับเมียนเมย์เนี่ย
อันนั้นก็ไม่มี
อืม
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เราดม
อ่าหัดกระดาบาน
ไอ้กิ๊กรถใครอัน
อันที่โยนตัวนี้เป็นคืน
นี่เพื่ออังเกงเด็กช่วยกูที่ดักดูไงนั่งหลัง
อันเรียกแต่พื้นที่ไทยกรอบกรอบ
ฮะก้นไม่ก้นไม่เธอดอกกระเดยไปเนอบุกี้หังดูเอากระเดย
ขายอะไรมาขายอะไร
นี่นี่นี่
เขาเรียกว่าอะไร
ปลึด
คะ ยัง
ยัง
เดี๋ยวเขาไปหา
อืม
ก็เอาไปกินนั่นแหละ
กินอะไร
ไปร่วมส
ฮะ
ไปร่วมสมทบบ่
ฮะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วย
ไม่ให้ไปบอ
ตักข้าวไปนี่
กะ
พี่
ก็ไม่กินเนื้อวัว
เธอเอ้ย เออบ้านนี้วัวบินา
ยังเสียใจไม่เป็นไร
ไรไดมะนาวพวง
ไม่เคยใครมีมีใครกินเลย
ไปเก็บอยู่นาเมื่อกี้
อืม
อืม
นี่นี่เนี่ยเผือบอกไงเนี่ยเผือ เผือ
ชู้เฮ้ยโอ้ย
เออนุดะลอมเหรอ
เอาไปกินเอาไปกินเนี่ย
ไม่ยายคอเด้อ
อืม
ประจำตัวอันนี้กิน
ไม่ต้องขอให้เลย เอากี่ลูกเอากี่ลูก
เผือ อันนี้จะบอกได้ปืนนี่สี่
อืม อืม
มาจะบอกที่อะไร
บอกหน้าลูก อืม มาทาสลาให้จะเกลือน
อันเอง โอ้ เปิด
บอกโอ้ย
บอกลึกละงานนี่ที่ไงนะโหอ่างเฮ้ยจะจอยบอกที่ประจำ
พวกไปดูบ้านจะตินไปเจอ
ปลึดคืออะไรปลึด
เออ ภาษานี่ก็ได้แล้วก็ปลึดไอ้หนู
ภาษาไทยภาษาไทย
มันเด้งเรื่องเด้
อืมเป็นคนไทยไหม
ไปดูบายโอ้ย
ใครไม่รู้เรื่อง
คนไทยต้องรู้เรื่องนี่ปลึดแปลว่าอะไร
ปลึดนี่นะ
ไม่ใช่
ดอกอะไร
เอ๊ะ ดอกบัวอ๋อ
ไม่ใช่ <laughs> เอาไหม ดอกอะไร
เด้มันก็เด้เนี่ยอะไรเด้ไม่รู้จัก
ดอกสายอะไร
ไรบัว
อืม
ถ่ายรูป